ตุ๊กกี้ สุดารัตน์เผยภาพแอบถ่าย เสนาลิง และคณะกรรมการ เมื่อไม่นานนี้พิธีกรตลกชื่อดังตุ๊กกี้ สุดารัตน์ออกมาเปิดเผยภาพขณะแอบถ่ายเสนาลิงสมเกียรติ จันทร์พรามและคณะกรรมการรายการไม่หมดหนี้ที่กำลังรวมเงินให้ผู้ตกรอบพร้อมระบุแคปชั่นว่า ขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนะคะภาพที่ทุกคนเห็นคือภาพที่หนูแอบถ่ายเองเป็นภาพที่เห็น มาตลอดทุกครั้งที่มาเป็นส่วนหนึ่งในรายการไม่หมดหนี้คือภาพที่พิธีกรพี่ลิงและกรรมการ รวบรวมเงินส่วนตัวบางท่านไม่เหลือค่าตัวเลยที่กรุณาช่วยเหลือ น้องๆที่มาร่วมรายการซึ่งบางคนที่ไม่ได้ไปต่อตามฝันและชีวิตที่น่าสงสาร พี่ๆทุกท่านก็จะมีใจที่เป็นบุญมากช่วยเหลือน้องๆตามกำลังในแต่ละเคส by เคส แต่เห็นตลอดประทับใจมากกับน้ำใจของพี่ๆทุกท่าน episode นี้โปรดติดตามนะคะเพราะเป็นเรื่องธรรมจัดสรร จริงๆที่ทำให้ผู้เข้าแข่งขันคนนี้ได้มาเจอกันขอทุกคนจงสู้นะคะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอชื่นชมรายการขอชื่นชมพี่ๆทุกท่านกรรมการทุกคน หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นพร้อมทั้งชื่นชมเสนาลิงและ กรรมการท่านอื่นในน้ำใจที่มอบให้ผู้ที่ตกรอบอาทิเช่นเมตตาธรรมค้ำจุนโลก เคยคิดในใจเวลาดูรายการตลอดเลยต้องมีบ้างแหละที่พิธีกรทีมงานเจ้าของรายการเจ้าหน้าที่ ทีมงานต้องช่วยน้องๆผู้เข้าแข่งขันเพราะแต่ละคนน่าช่วยเหลือเป็นต้น